Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, Hugh Hefner, yeah. Бля, у меня голос охрип.
เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนะครับลัคกี้34นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราก็ได้ ID น้องอาชิบะโอเฮเว่นมานะครับผมอันนี้น้องหรือพี่ไม่รู้นะครับผมก็โอเคนะก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ได้มารีวิวเจ้าเนตรของอุจิวะชิซุยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มีอยู่กับเกมShinobi Life นั่นเองนะครับ ลืมพูดตอนต้นคลิปนะมาพูดถึงเรื่องเนตรก่อนโอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ วันนี้นะผมก็ได้ ID ของบุคคลคนนี้มานะฮะก็โอเคนะก็ขอบคุณน้องมากเลยนะผมจะทิ้งลิงก์ channel ของน้องไว้นะผมใครอยากไปติดตามผลงานดีๆของน้องก็ไปดูได้เลยนะผมที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองนะผมก็โอเคเรามาพูดถึงเจ้าเรื่องเนตรนี้ก่อนนะผมนั่นก็คือเนตรของอุจิวะชิซุยนั่นเองนะผมซึ่งเนตรนี้เนี่ย เป็นเนตรที่ในการ์ตูนเนี่ยเป็นเนตรที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเนตรที่ลวงตาได้เขาเรียกว่าอะไร เทพที่สุดในเรื่องแล้วก็อะไรกัน ก็ประมาณนั้นนะผมก็เป็นเนตรที่ลวงตาที่เทพที่สุดในเรื่องนารูโตะเลยก็ว่าได้นะผมนะ นั่นก็คือเนตรของอุจิวะชิซุยนั่นเองเนี่ยผม <coughs> ของชิซุยเนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นหน้าตาให้ดูแล้วกันนะประมาณนี้นะครับผมชิซุยนะโอเคก็สำหรับผมเนี่ยก็ชิซุยนี่เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยเนี่ยผมก็นะโอเคเรามาพูดถึงเรื่อง skill กันดีกว่านะผม skill แรกเนี่ยจะเป็นการ จะว่ายังไงดีเหมือนกดให้ดูนะครับมันก็จะเป็นการ หลบ skill ได้ในตอนนึงนะครับผมแล้วก็จะเอาร่างเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ร่างลวงตาของเราออกมาเยอะๆนะครับแล้วก็มาโจมตีแบบท่อนไม้พวกอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะครับ มันจะหลบได้ก็ตอนที่เราหายตัวไปนะพอเราออกมาเหลือแบบ พอตอนที่มันมีร่างแยกรอบๆตัวเราแล้วตัวเราโผล่ออกมาแล้วเนี่ยคือมันจะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะแล้วก็ cooldown ค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะ20 วินะครับเหมือนแป๊บเดียวเองนะเนี่ย เห็นไหมฮะตอนที่เราล่องหนเราสามารถแบบโดนหลบการโจมตีได้ไม่มีใครตีเราโดนเนี่ยผมประมาณนั้นนะ โอเคทีนี้เนี่ยผมก็ skill 2นะจะเป็นการหลบ skill นะผมเดี๋ยวไปรับ quest แล้วก็ตีมอนให้ดูแล้วกันนะให้มอนมาลองตีเรานะครับ ปุ๊บ เขาเปิดหมดสถานให้แล้วกันนะ มันวิ่งช้าเหลือเกินไม่ทันใจเลย อันนี้น้องเขามีถึง6หางนะฮะ หรือมีตัวอื่นก็ไม่รู้แต่อาจจะใช้แค่6หางรู้สึก โอเคนะรับ quest ปุ๊บอยู่นู่นเลย ก็ถือว่าเป็นเนตรที่สำหรับผมนี่คือเป็นเนตรที่ชอบมากนะฮะแล้วเนตรก็ค่อนข้างที่จะแบบเท่นะ ที่ผมชอบชิซุยเนี่ยคือเป็น <coughs> มันเป็นเหตุผลหนึ่งรู้สึกอาจจะเป็นที่ตัวละครมันเท่นะแล้วก็ เป็นตัวที่รู้สึกจะโหดแต่เสือกตายต้นเกมนะเพราะว่าตัดบทไปก่อนนะก่อนที่มันจะโหดกว่าพระเอกของเรื่องนั่นก็คือนารูโตะนั่นเองนะ ก็เลยรู้สึกว่า <laughs> โดนตัดบทไปนะที่แม่ก็เทพขนาดนั้นนะ ซึ่งเนตรของชิซุยเนี่ยไม่ได้มีแค่ของเขาคนเดียวนะครับผมก็คือไป อยู่กับเขาชื่ออะไรวะ ดันโซมันอยู่กับดันโซนะเนตรมันนะ คือดันโซเนี่ยขโมยเนตรของไปนะครับผมแล้วก็อีกเนตรข้างหนึ่งเนี่ยก็ให้อิทาจิไปนะฮะและอิทาจิก็ไปใส่ไว้ในอีกาแล้วก็ให้นาโตะไปนะฮะ โอเค เรามาพูดถึง เรื่อง skill 2กันดีกว่านะครับตีไป ทีหนึ่งอันนี้คือแบบปกติเลยนะโดนตีเข้านะ ปุ๊บ เอาใช้ไม่ทันนะ นี่นะฮะพอตีเนี่ยเราจะ warp ไปข้างหลังนะเห็นไหมแล้วมันก็จะหลบ แล้วก็ทำ damage นะฮะค่อนข้างที่จะไม่ได้แรงนะแต่ก็ถ้าสมมติว่าระยะไกลเนี่ยเราใช้ตอนที่มันตีสวนมาแล้วก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ skill แรกเห็นไหมมันจะตีเราไม่ได้เลยนะ เราจะตีสวนมันไปทันทีโอ้ร่างแยกเลยเนี่ยตีสวนไปรัวๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะโกงมากนะครับ ปึ๊บอ้าว มันโอเค <coughs> ต่อไปเนี่ยผมเป็น skill ulti นะครับผมก็คือ skill นี้นะ คือเหมือนจะเป็นการใช้เนตรเนี่ยเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นไปบนฟ้าแล้วส่องลงมาที่พื้นนะทำ damage ไปหมื่นกว่าๆรัวๆเลยเนี่ยผมจนกว่าจะหมดนะ ฆ่ามันก่อนแล้วกันทั้งนั้น แล้วก็ตอนที่เราล่องหนอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะ มันไม่เชิงว่าล่องหนนี่จะว่ายังไงดี เหมือนเป็นการหลบหลีกแล้วใช้โจมตีสวนศัตรูโอเคประมาณนี้ เราลองใช้ ulti ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ชี้ไปที่ศัตรูนะผมมันจะขึ้นเหมือนอ่านจันทราปะมันไม่เชิงว่าอ่านจันทรานะประมาณนั้นแหละแต่โอ้ย เราสามารถใช้2อันพร้อมกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟันมันรัวๆเลย ซึ่งเนตรเนี่ยถ้าส่วนตัวของผมคือมันค่อนข้างที่จะ OP มากเลยนะครับ ลองดูอีกที เดี๋ยวจะฆ่าไอ้นี่ก่อน เอาซะไอดีเขาเสียหายหมดเลยโธ่ นั่นนี่ นั่นแหละฮะก็ เหมือนมันโดนลวงตาป่ะนี่ ทำไมเหมือนมันโดนลวงตา ผมอยู่นี่นะเว้ยมันไปตีตรงนู้นได้ไงวะลองลากมาใกล้ๆนี่ดิ จะตีวะ ไม่ได้นะ เนี่ยเหมือนมันโดนอ่านจันทราเลยทุกคน แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ ตีไปทั่วนะโอเค ยุ่งอะไรวะ <laughs> ฆ่ามันก่อนละกันทั้งนั้นนี่คือมันมีประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเพิ่งสังเกตนะคือเวลาเราใช้ท่าแรกเนี่ยเราสามารถชาร์จจักระแล้วตอนยืนนิ่งๆได้นะรู้สึกเป็นทำจังหวะได้ดีมากนะโอเคเนตรขั้นแรกของมันนะผมก็เมื่อเปิดเนี่ยมันจะเป็นเนตรวงแหวนธรรมดาก่อนนะครับก็ ที่เพิ่มมานะครับผมคือจักระ 2,200 นะครับแล้วก็นินจสึ 2,400 แล้วก็ ไทเจสึเนี่ย 2,200 เนี่ยผมแล้วก็ HP เนี่ย 2,000 เลยนะครับ ประมาณนี้นะก็ <coughs> ที่เพิ่มมาอีกอย่างคือการที่เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะ เอาไม่ตีวะเอา เนี่ยนะฮะคือจะตีเร็วขึ้นมากๆเลยนะ จะลองดูนะ เหมือนมันตีแบบเร็วเกินไปอ่ะ เดี๋ยวมีอย่างอื่นให้ใช้ไหมเดี๋ยวจะลองอาวุธที่มันตีช้าๆแบบมีดาบอะไรอย่างงี้ไหม นี่นะฮะสเมฮดะก็ได้ จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะ เห็นไหม คือมันตีค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนมากนะครับปกติซาเมฮันดะเนี่ยจะตีแบบ ช้าแล้วคือพอมาเปิดในชิซุยเนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะฮะเอาใส่คืนให้น้องเขาก่อน โอเคประมาณนี้นะผมก็ขั้นแรกก็จะพับประมาณนี้นะครับแล้วก็เพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าขั้น2เป็นไงนะครับนี่นะครับเป็นเนตรของเขาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเป็นร่างกระดูกนั่นเอง buff ที่เพิ่มมาเนี่ย2,200เนี่ยผมของ ไม่ใช่2,200สิ2,800เนี่ยผมในด้านของจักระเนี่ยผมแล้วก็นินจสึเนี่ยเพิ่มมาที่2,600นี้ผมแล้วก็ไทเจสึเนี่ย2,700นะแล้วก็ HP 2,400เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็โอเคเรามาดูกันดีกว่านะว่าอีกร่างเนี้ยมันจะตีประมาณเท่าไหร่นะ เมื่อกี้นะตีอยู่ 13,443 เลยป่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผม น้องเขาก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรนะแล้วก็มีของที่ <coughs> จะว่ายังไงดี <laughs> เป็นของที่รู้สึกจะ OP มากเลยนะดูจากทางขวามือได้นะผมนั่นคือนกนั่นเองนะ นกเนี่ยสำหรับผมนี่คือค่อนข้างโหดเลยนะ <coughs> เอาเป็นว่าเราไปทดสอบกับท่อนไม้ให้ดูดีกว่านะครับก็ท่อนไม้อยู่ที่นี่นะ ใครได้ดูคลิปที่แล้วก็มาฟาร์มนี่ตรงนี้นะเร็วมากเลยนะครับโอเคก็มาดูอีกทีนึงนะตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บมันตีเร็วมากเลยนะพอมันเพิ่มตีเร็วแล้วมันก็ตีเร็วทุกขั้นว่ะตีที 13,443 เนี่ยผมประมาณนี้นะทีฮิตสุดท้ายเนี่ยจะเป็น 15,000 ป่ะ เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นวะ นี่ฮะ 15,123 เนี่ย หรือ 15,123 นั่นเองนะผมก็ประมาณนี้เนาะโอเค <coughs> กดกันนะครับแล้วก็กดC มีไหม เนี่ยที่ผมกำลังสงสัยมันคือท่าอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เนี่ยผมว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันท่าอะไรนะมันรู้สึกจะเป็นทำให้ศัตรูหลับปะใช้กับคนอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนั้นนะครับก็โอเคต่อไปเนี่ยผมเป็นกันแล้วก็คิว นี่นะครับค่อนข้างเท่มากเลยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้นะ <coughs> ทุกคนน่าจะเห็นนะผมเป็นซูซานโอขั้นสุดท้ายของอุจิวะชิซุยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เหมือนเอาสว่านของเขาออกมาเนี่ยแล้วก็จิ้มไปเลยนะ คือ damage ที่เมื่อกี้ถ้าจะเห็นนะค่อนข้างที่จะหนักแน่นแล้วก็รัวมากเลยเนี่ย เราลองเปิดอีกขั้นให้ดูนะ ปึ๊บ เอาเป็นว่าเรามาดูโมเดลตัวนี้ดีกว่าปึ๊บ นี่ โมเดลค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะ แล้วผมนี่เท่มาก สำหรับผมนี่ชอบสีประมาณนี้แหละฮะแต่ว่ามันสีมันก็งั้นๆนะสำหรับผมแต่ว่าคือท่าคือเท่นะฮะ คือท่าคือเท่จริงนะ อาวุธเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสว่านนะผมประมาณนี้เนาะ เรามาลองตีปกติกันดีกว่านะครับ ตีก็เท่าเดิมเลยนะ 13,443 เนี่ยผมตีฮิตสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะเป็น 16,804 นะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วตีเร็วมากนะ เห็นไหม คือเหมือนเป็นตัวที่รู้สึกจะเป็นตัวที่จบ combo ค่อนข้างเร็วนะครับตัวนี้โอเคเรามาลองกันแล้วก็ ซีดูนะครับปุ๊บ น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะน่าจะทำให้ศัตรูสลบนะครับแต่กับมอนเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่าแต่ที่ผมไปลองก่อนหน้านี้ไม่น่าได้นะครับ โอเคแล้วก็ลองเอาเป็นกันแล้วก็คิวดูนะครับจะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะ ใครสังเกตเห็นไหมฮะเมื่อกี้ก็คือเหมือนเขาจะเอาไอ้สว่านเขาเนี่ยไปจิ้มปุ๊บแล้วก็ระเบิดค่อนข้างที่จะรัวเลยนะ 12,000เท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวเราให้ดูใหม่นะครับ 12,000เท่าไหร่นะลงท้ายด้วย7นั่นแหละเดี๋ยวลองใหม่ ปุ๊บแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่7ว่ะ 12,702 เลยเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะแล้วก็ตีต่อเนื่องมากๆเลยนะ ใคร มีคอมโบดีๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม คือสำหรับผมนี่แม่งเท่แล้วแม่งก็น่าจะแรงมากเลยนะครับก็โอเค ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะผมก็จบไปด้วย ID นี้แล้วกันเนาะก็อันนี้คือของน้องเอามาให้ยืมนะครับผมก็ขอบคุณน้องที่เอามาให้ยืมมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าน้องหรือพี่นะก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะก็เอาเป็นว่านะครับผมเครดิตของเจ้าของ ID นะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะผมใครอยากไปติดตามก็อย่างที่ต้นคลิปบอกไปเลยนะผมเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะผมแล้วก็ไปกด sub แล้วก็ไปดูผลงานของน้องได้เนี่ยผมก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบาย